นับจากว่าป้ามีอายุได้60 62เนี่ยนะคะ ก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกแล้วก็เกิดในพื้นที่บ้านป้าซึ่งแบบลูกป้าแล้วก็คนรอบข้างอ่ะก็ตกใจในภาพเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ ตำรวจของเราอ่ะซึ่งลงมาทานข้าวร้านป้าหรือว่าคนนั้นคนนี้ซึ่งเรารู้จักอ่ะจะทำร้ายป้าได้ขนาดนี้
มา
เอาบันทึกภาพเสร็จแล้วเชิญข้างนอกเลยครับ เชิญข้างนอกครับ โทษนะครับ
ตรงไปครับคุณป้าครับตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
คือมันเป็นค่าอาหารค่า อาหารรถค่าเดินไล่ล่าเข้ามาเพราะว่าเขาอะชู3 นิ้ว
แต่ไม่ได้เป็นการวางแผนอะไรกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นการวางแผนค่ะเพราะว่าน้อง
อะไรคะตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นคือเป็นจังหวะที่ป้ากำลังเหมือนเราจะไม่มีแรงแล้วเราจะหมดลมหายใจอ่ะแล้วเขาก็แบบเหมือนเอา บังเอาไว้เพื่อไม่ให้แบบ ไม่ให้เห็นภาพที่ว่าเขากระทำรุนแรงกับเราอ่ะคือ มันเป็นการที่แบบว่า จะทำร้ายป้าโดยที่แบบเขาจะรู้ตัวหรือเขาไม่รู้ตัวเราไม่รู้นะแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า พยายามบีบเราให้เราหายใจไม่ได้อ่ะคือยังไงก็ได้แต่ว่า ให้เหมือนนายกผ่านไปอ่ะเข้าไปโดยดีโดยที่ไม่สนใจประชาชนอย่างเราอ่ะว่าถ้าเกิดมึงตายหรือว่ามึงจะหายใจได้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องของคุณอ่ะ มันก็เป็นประมาณนั้นนะคะ
ถามนิดนึงค่ะคุณป้าคะที่ถูกกระทำโดยที่ ตัวเองไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่นับจากว่าป้ามีอายุได้60 62เนี่ยนะคะ ก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกแล้วก็เกิดในพื้นที่บ้านป้าซึ่งแบบลูกป้าแล้วก็คนรอบข้างอ่ะก็ตกใจในภาพที่แบบมันเกิดขึ้นอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ ตำรวจของเราอ่ะซึ่งลงมาทานข้าวร้านป้าหรือว่าคนนั้นคนนี้ซึ่งเรารู้จักอ่ะจะทำร้ายป้าได้ขนาดนี้ แค่เราต้องการพบนายกแค่นั้นเอง เราไม่ได้ต้องการไปร้องทุกข์หรือว่าไปชูหรือว่าไปทำอะไรเขาเราแค่อยากจะไปพูดความในใจของเราแค่นั้นเอง